ก ไม่ต้องชะโงก ปล่อยตัวมาแล้วครับ ขยมมาเลยครับขนาดนี้โอ้โห เอายืน ไลฟ์แพร่ภาพสด มีเบิ้ลด้วยนะ แล้วก็คู่ที่ต่อไปนี้ผู้ชนะ จะเข้าไปชิงน้ำเงินหัวสะพานสองลูกน้ำแดงผู้ชนะเข้าไปชิงชนะเลิศในรุ่นเจโร่6มาแล้วนะครับ มาแล้วเรามองไม่เห็น เราไม่เห็นอะไรเลย น้ำเงินเด็กสวนทีมสองลูกน้ำแดง มาแล้วนะครับเด็กสวนทีมลูกน้ำแดงสมคิดหนึ่งน้ำเงิน กับสมคิดสอง น้ำนิ่งหนึ่งลูกน้ำน้ำเงินสมคิดสองลูกน้ำแดง น้ำท่านมองลากมาเลยนะครับ สวนไทยชนะเข้าไปชิง มาแล้วนะครับมากันแล้วหมอบราบมาเลยนะครับ สมคิดนะครับ
แข่งนี่อะไรก็ยังไม่อยู่นะ ผ่านหมดเลยนะ
สมคิด ครับมีขยับมีโยกมียืนนะครับ พี่เขาบอกมาแล้วเว้ย เสียงค้างมาเลยครับ พี่เขาวิจารณ์น้ำเงินนำน้ำเงินนำ เดี๋ยวก็รู้ มาแล้วสูสี อ้าว ลงน้ำ นะครับสวนดำเนินลุ่มน้ำน้ำเงินตังแพ ลุ่มน้ำแดง นะครับเป็นเรือดำน้ำ มาแล้วนะครับ มากันแล้วขยโยกกันมาหมอบกันมานะครับ สูสีครับคู่นี้สูสีเตรียมนะครับมาแล้ว น้ำเงินสวนดำเนิน สวนดำเนินกับซุปเปอร์สีสวนดำเนินลูกน้ำน้ำเงิน สวนดำเนินกับซุปเปอร์สีนะครับ แล้วนะครับ มาแล้วนะครับมาแล้ว ลูกน้ำ น้ำเงิน
เราก็ได้ รำลึกถึงสายน้ำแห่ง ความจงรักภักดีแห่งนี้ อาจจะเรียกว่าสายน้ำของพระราชาก็ได้ นะครับแต่จะใช้คำนี้กับชาวดำเนินเพราะว่าถ้าไม่มีวิสัยทัศน์นะครับ พระเนตรอันยาวไกล ของล้นเกล้าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4นะครับแล้วมาถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ที่ได้เสด็จมาพักต้น นะครับที่ดำเนินสะดวกของเราจนเป็นประวัติศาสตร์เป็นสตอรี่ มีเรื่องเล่าขานมาจนเมืองและบ้านมหาเล็กในทั่ว นะครับที่เราทราบกันเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาวดำเนิน นะครับแล้วบรรพบุรุษของเราที่ผ่านมารวมถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่ 9นะครับซึ่งเป็นพระเจ้าแผ่นดินในดวงใจของเรานั้นก็ได้เสด็จนะครับมา เยี่ยมวัดโชติทายการามนะครับถือว่า
เรื่องอื่นในเมืองเก่งกว่า